ทุกคนค่ะ มื้อนี้กำลังจะเฮ็ดคลิป ตอนนี้ 4 โมงแล้ว ยังบ่ทันได้จักคลิปอยู่ค่ะ คือว่าเราจะทำเนาะ แต่ว่าฝนตกก่อน ก็คือฝนตกแฮงค่ะ มาเบิ่งน้ำอยู่หน้าบ้าน เบิ่งแน่ ไหลเป็น <laughs> อิหยังก็บ่รู้ เต็มอยู่ เต็มถนนอยู่ นี่นะคะ ฝนตกแรงมาก แล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบแฮงบักคักหนึ่งเนาะ หน้าบ้านก็เปียกหมดค่ะทุกคนค่ะ แต่บรรยากาศดีนะคะวันนี้ แต่ว่าออกไปไหนไม่ได้แน่นอน เพราะว่าฝนตก แล้วก็แฉะไปเบิด เบิ่งนะ น้ำเต็มถนนอยู่ เดี๋ยวเราก็จะรอฝนซาก่อนนะคะ จั่งจะเฮ็ดคลิปเนาะ เราก็ทำในร่มก่อน โอ้ย ฝนซา ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน มื้อนี้ก็วันเสาร์ ฝนก็ตก ตกแทบทุกมื้อเลย แม่นบ่ <laughs> ฝนตกแรงมาก แต่เขาเจ้าบอกว่าแบบอยู่นี่ อยู่บ้านเขาฝนตก แต่ว่าพอไปโนนสะอาดหม่องที่มีนาบ่ตก วันนี้เราว่าเราจะปล่อยปลาด้วยนะคะ แต่ว่าฝนมันตกก่อน ยังพอเราออกไปอยู่ แต่ช่วงบ่ายโมงอ่ะ ฝน เอ้ย แดดแฮงค่ะพี่น้อง แต่พอตกมา 4 โมงฝนก็ตก ว่าจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงมาก ออกไปไสบ่ได้เลย มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ พาทุกคนมาเบิ่งฝนสภาพอากาศบ้านเฮาเนาะ โอเคทุกคน บ้านผู้ใดฝนตกนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันไว้แหน่เด้อ แต่ส่วนบ้านน้องด้าตก โอเคนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
คือฝนตกแฮง บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ บรรยากาศฝนตกแฮงพี่น้อง ค่ะ แฮงบักคัก บรรยากาศหลังฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ น้ำท่วมหน้าบ้านอีกแล้ว